สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีปีเก่าครับ
ปีใหม่สิครับพี่
อ้าวนี่มันหลายวันแล้วมันก็ปีเก่าสิครับยังปีใหม่อีกโอ้โห
แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองเออครับ
ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาฉลองชัยชนะเหรอครับ
อ่ะยอดทีมพี่ ชนะฮัลซิตี้
ดีครับ
สองศูนย์
เอาหุย
ครับผม
วันนี้ก็ปีใหม่ผ่านมาได้กี่วันนะ สองวัน
ผ่าน สองวัน
นะไปเที่ยวไหนมา
ครับ อยู่บ้านครับพี่
อยู่บ้านใช่ไหมดีมากประหยัดนะครับลีหมิงจะใส่หมวกก็กระไรเดี๋ยวทรงผมเสีย
ครับผม ใช่ฮะ สมผมตกเหรอฮะ
เชือกเสื้อก็หลุด
ครับ
ใส่แล้วมันเดี๋ยวมันก้มไม่ได้นะ
อืม
อ้าวโอเค
โอ้ทำทุกอย่างเลยอะ
ครับ
ครับ เพื่อรายการ
ไม่ ไม่ใช่ของเราไปยืมของคนอื่นมา <laughs> ไม่ได้ซื้อมา
รายการเตะต่อยตบตีโอ้โหดูประจำเลยรายการนี้ครับ
แล้วเหมือนกันเลยใช่ไหมเหมือนกันลีมิงโชเลยเหรอ
ไม่เหมือน แตกต่างกันเล็กน้อยเออ
แตกต่างกันเล็กน้อยเองนะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงท้ายมีมวยไทยให้ดูกับมวยสากลนะครับ
นี่ผมอยากดูมวยเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าพี่เนี่ยตามมวยตลอดใช่ไหมพี่
ก็เดี๋ยววันนี้จะไปประชุมสมาคมมวยสงสัยเขาไม่ให้ประชุมหรอก
ทำไมล่ะครับพี่
ก็เขาประชุมบ่ายโมง
ฮะ
อ้าว
ครับ
มาเรื่องของงานเที่ยวปีใหม่ดีกว่าลีหมิงเนี่ยเอาคลิปไว้ดูคลิปเดิม
ครับ
ไปเที่ยวนครนายก
ครับ
แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ชื่ออะไรนะริมริมทานนะ อะไรเงี้ยรีสอร์ทจะไปนั่นแหละพ่อเสียตังค์ไม่ได้พักฟรี
ครับ
มีแฟนรายการด้วยมาทักทาย
ทักทายพี่เลยฮะ
อ่าอิงทานรีสอร์ท
ครับ
แล้วนี่เป็นงาน Happy Birthday
นี่งานงานใหม่และงานเก่าจากที่เอามาให้ดูลีมิงโชว์พี่
งานเดิมนี่แหละแต่คนละกล้องกัน
งานเดิมเลยฮะ
ทำงานง่าย
ดีมากเลย
นี่น้องกายนี่ว่าที่แชมป์แบด
ครับ
นี่ครับทีมงานผู้ปกครองสโมสรทีไทยแลนด์
ครับผม
อวยพร วันคล้ายวันเกิดให้กับซอหน่อยซอใส่เสื้อสีม่วงสวยไหม
อ๋อ น่ารักมากเลยพี่ใครเลยพี่
นะฮะพี่สาวลีหมิง <laughs> ทีมงานกินกันอย่างเดียวเลยครับ
พี่สาวเหรอ โอ้โหฮะ ครับอันนั้นพี่หลีหมิงเนี่ยใช่ไหม
นี่ พี่เอาเหรอมีด้วยเหรออุ๊ย
อุ้ยโอ
นี่ครับคน้ที่เด่นที่สุดในงานนี่ครับ
ครับ
น้องจอม
อันนี้ ครับผม
แล้วก็งาน พอนับถอยหลังปีใหม่แล้วนะเนี่ย
อ๋อ
ก็ยิงกันละบาฉลองเขาเขาปีสิ
ครับเขาเดือนใช่ไหมพี่ โอ้ยเงียบ เขาดาวสิพี่
อะไร
ครับ
อ้าวนี่ก็จุดครับ ก็ เอาความทุกข์ความโศกตามความเชื่อของคนไทยเนี่ย
ครับ
นะฮะให้โบกโบย
อืม
บินไปลงบ้านคนอื่น แต่อย่าลงหลังคาบ้านนะครับ
ครับ
บ้านก็ไฟไหม้ซวย
ตอนนั้นไฟไม่มีแล้วพี่
ละละ
ครับ
เออนี่เขาบอกอันตรายนะ
อากาศหนาวพี่หนาวไหมตอนนั้นที่นั่นหนาวไหม
ดูใส่เสื้อไม่หนาวได้ไงล่ะไอ้เบ่งเอ้ยทำไม
หนาวอยากรู้ว่าองศาเท่าไหร่พี่
มาเรื่องทื่อออฟซื่ออินเดอะบื้อขนาดนั้นนะครับ
หนาว
เขาใส่เสื้อหนาวแล้วถามว่าหนาวไหม
กี่องศาเซลเซียส
ก็ประมาณยี่สิบ
เอายี่สิบโอเค
ไม่ได้เอาเครื่องวัดไปนะฮะ
ครับ
นี่ก็โบยไปครับเขาแจกให้ทางโรงแรมอิงทานรีสอร์ท
อ๋อ ครับผม
แต่เขาบวกอยู่ในค่าห้องนะ
เพิ่มเติมเหรอ
<laughs> ก็มีบวกนิดหน่อยไปมีงานเลี้ยงด้วย
ครับ
เป็นไงก็สนุกดีนะเบ่งนะ
โอ้ ก็ก็พี่ก็สนุกใช่พี่
อ้าว
ครับ
นี่ครับ
แล้วเข้าดาวเนี่ยพี่ทำอะไรบ้างเอ่ยต้องมีนับเงินมีอะไรหรือเปล่าฮะ
เล่นไพ่ฮะ <laughs> ใช่
เล่นไพ่ข้ามปี
เอ๊ะมันทรมานเมื่อยคอเหลือเกินครับมันจะหล่นเบ่งเลย อ่ะ
โอ้ยทำทุกอย่างเลยอะ
ส่งตัวส่งตัวไว้หน่อย
เพื่อรายการ
อ้าวแล้วต่อไปเรื่องของไอ้นี่ดิ
ครับ
เอ่อแชมป์ เอฟ วัน ชูมัคเคอร์
ครับ
เขาบอกไปเล่นสกีแล้วเกิดอุบัติเหตุ
เล่นสกีที่ประเทศฝรั่งเศส
อ่า
และปรากฏว่านะครับประสบอุบัติเหตุพี่
เรา
ก็หัวเนี่ยไปชนกับโขดหินนะครับและเขาว่าตอนแรกเนี่ยอาการเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายแต่ว่าส่งเข้าโรงพยาบาลนะครับที่เมืองเกรอนอบของฝรั่งเศส
อืม
นะครับก็ปรากฏว่าต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะพี่
คือคือเอ่อการเล่นสกีนี่เร็วนะความเร็วนะแล้วไอ้
ครับ
ที่มันมีหิมะอยู่เนี่ยมันก็มีก้อนหินอยู่ด้วยนะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะอันตราย
ครับ ก็บนภูเขาพี่ภูเขาแล้วก็มีหิมะเนี่ยตกลงมาไง
อืม ครับ
นี่ประเภทสลาลมไง
อุ้ยเคยเล่นเหรอ
ไม่เคยพี่แต่ว่ารู้ตอนแรกเนี่ยส่งโรงพยาบาลแรกก่อนนะครับแล้วก็อาการไม่ดีก็เลยต้องส่งที่โรงพยาบาลนะครับเกิดนอบและเขาบอกว่าต้องเอาทีมแพทย์ที่มาจากประเทศเยอรมนีหรือว่าประเทศอิตาลีเนี่ยมาเองเลยนะพี่
อ้าว รู้นะ โอ้โหตอนแรกนี่มาผ่าตัดหัวเข่าให้กับชูมัคเกอร์ครับ
ครับ
ชูมัคเกอร์ฟื้นขึ้นมาบอกไม่ใช่โดนที่หัว
ไม่ใช่พี่
ครับ
เขาว่าอาการในทรงตัวนะครับต้องผ่าตัดเจาะสมองเนี่ยถึงสองรอบเพราะว่า
โอ้ย
สมองเนี่ยบวมพี่แล้วก็เอาเลือดข้างในสมองออก
อ้าว อื
สองครั้งอาการก็ตอนนี้อาการดีขึ้นเล็กน้อย
ม เล็กน้อยเองโอ้โหพระอุตส่าห์
เล็กน้อยพี่ อาการนี้ก็เป็นตายเท่ากันต้องดูอาการแบบว่าชั่วโมงต่อชั่วโมง
แล้วป่านนี้เนี่ยรายการเราออกมาสี่ทุ่มเนี่ย
ครับ
ดีขึ้นไหมครับ
ก็ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดพี่แล้วก็มี
อ๋อ ก็ภาวนาให้หายนะ
ใช่ฮะผู้สื่อข่าวเนี่ยไปกันเยอะเลยนะเขาว่ามีนักนักบวชเนี่ยมีนักข่าวเนี่ยปลอมตัวเป็นนักบวชพี่
เอาไปอ่ะ เพื่อ
เข้าไปในห้อง
อ๋อเหรอ
เพื่อที่จะแต่ว่าเขาโดนจับ้ได้ก่อน
โอ อ้าวโอ้โหทำทุกอย่างนะนักข่าวเรานะครับ
นะครับ ใช่ฮะครับ
เอา ข่าวไม่ค่อยดีแล้วอุบัติเหตุบ้านเรานี่ก็รถชนกันเสียชีวิตเยอะมากเลยนะ
โอ้อุบัติเหตุนะพี่นะใช่
แม่สมชายไม่รู้สมชายก็ไปเหนือนะไม่รู้จะมีชื่ออยู่หรือเปล่า
เจ็ดวันอันตราย ก็กลับมาสิพี่เขายังเคยอะไรนะไปซื้อรถซื้อล้ออะไรที่จังหวัดตรังอะไรจังหวัดตราดอะไรพี่
โอ้ เอ๊ะจะไปรู้เรื่องอะไรเขาเลยแม่อ่ะ ส่วนเรื่องดีๆก็มีนะ
ครับ
เป็นเรื่องของนักกีฬาดังสองคน
ครับผม
โปรกอล์ฟระดับโลกอดีตมือหนึ่งรอรี่แม็กอิรอย
ครับ
นะฮะ นี่ครับเขาบอกว่ามัน กับนักเทนนิสสาววอสนิอัสกี้แคโรไล
โอ้โห accent ได้มากเลย
ดูด mouth to mouth กันโอ้โห
ครับ
หุ่นดีครับ ดูดูเหมือนว่าที่เจ้าสาวนี่จะตัวใหญ่ล่ำปึกเลยนะครับ นะเป็นนักกีฬาเทนนิส
เทนนิสนะฮะก็เป็นอดีตมือหนึ่งของโลกทั้งคู่เลยนะฮะทั้ง วอสกี้เป็นอดีตมือหนึ่งของโลกฝ่ายหญิงจาก
นะ
เดนมาร์ก
อื
แม็กกิลรอยเนี่ยเป็นไอร์แลนด์เหนือนะครับก็เป็นอดีตมือหนึ่งของโลกเช่นกัน
ม โอ้ ครับ
ก็มีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยร้างลากันไปแยกทางกันก็หลายครั้งแต่ว่านี่คือเซอร์ไพรส์เลยพี่
อ้าว
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แม็กกิลรอยก็เลยโชว์แหวนมั่น อ่าแล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยแหวนมั่นที่ก็ว่าของขวัญที่ดีที่สุดของพวกเขาก็คือนี่แหละฮะ
โอ้โห
แหวนมั่นแต่งงานนี่แหละครับ
Are you Merry Christmas นะฮะ
เออไม่ได้มีพี่
อ๋อเหรอฮะอ๋อถ้าไม่ได้เบ่งนี่แย่เลย
ถ้าเป็นพี่สมชายล่ะ
อ้าว นี่ทำไมเอ
เนี่ย ยินดีนะครั่บ
อ เจ้าว่าที่เจ้าสาวทำไมหน้าแก่แก่ครับ
ก็
นะ
ไปแล้วนะพี่นะ
เหรอ โรรี่ ก็เป็นเอ่อโปรกอล์ฟ
แชมป์เมเจอร์สองสมัย
โอ้โหตกแต่ฟอร์มตกไปสงสัยต้องไปแต่งงานก่อนแล้วฟอร์มจะดีขึ้น
อ่าใช่ใช่มีครอบครัวเหมือนไทเกอร์วูดเลยพี่เปลี่ยนไม้กอล์ฟด้วยไง
นะฮะ อืม ใช่ใช่
ครับผม
นะครับอ่ะก็สองเรื่องราวละเดี๋ยวเราเริ่มรายการของเราเลย เริ่มประเดิมพักกันสักครู่ด้วยการกลับมาวาไรตี้ฟุตบอลครับ
ครับ อืม